รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับหวานหวานและรายการ Lady Trip เช่นเคยนะคะ ตอนนี้หวานอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อีกหนึ่งจังหวัดที่ถือว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ด้านหลังของหวานคือหาดสามพระยา เดี๋ยววันนี้หวานจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนั้น พักสักครู่แล้วกลับมาเจอกันนะคะ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
วันนี้เราจะไปเที่ยวเก๋ๆกันค่ะ ถ่ายรูปเก๋ๆ ทำบุญเก๋ๆ กินเก๋ๆ ดูงานอาร์ตเก๋ๆ ชมวิวเก๋ๆ มีความสุขแบบเก๋ๆ ไปเก๋ด้วยกันนะคะ
สถานที่แรกที่หวานจะพาคุณสาวๆไปเที่ยวกันก็คือ อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด มาที่เดียวพูดได้ว่าเที่ยวได้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือถ้ำ แต่สิ่งที่หวานๆอยากจะให้มาชมให้ได้ต้องที่นี่ค่ะ
ตอนนี้หวานกำลังจะพาคุณสาวๆนะคะ ไปล่องเรือชมความงามของคลองเขาแดงค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดไปกันเลย คุณลุงคะเขาบริเวณนี้เขาเรียกว่าเขาอะไรคะ
เขาแดงครับ
เขาแดงอ๋อก็คือชื่อเหมือนคลองเขาแดงที่เลยใช่ไหมคะ
อ่า ที่เราล่องเรือเนี่ยก็เรียกเขาแดง แต่ว่ามันอยู่ในเขตของอุทยานสามร้อยยอด
มีคนอาศัยอยู่ไหมคะ
มีครับ
เป็นเหมือนหมู่บ้านนี้เหรอคะ
หมู่บ้าน
ค่ะ
หมู่บ้านเขาแดงเหมือนกัน
หมู่บ้านเขาแดงอืม สถานที่ชมความงามธรรมชาติของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไม่ได้มีแค่ที่คลองเขาแดงเท่านั้นนะคะ มีหนึ่งสถานที่ที่เราสามารถเดินเล่นชิลๆได้เลย จะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวรู้กันค่ะคุณลุงคะเราไปกันเลยค่ะ
ศูนย์เรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี ใครจะเชื่อนะคะว่าผืนป่าโกงกางที่กว้างใหญ่แห่งนี้ เมื่อก่อนมันคือพื้นที่สัมปทานากุ้งที่เสื่อมโทรมเมื่อในอดีตค่ะ และวันนี้จะกลับกลายมาเป็นผืนป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย หวานว่าเราต้องหาเวลามากันให้ได้นะคะ รับรองค่ะว่าได้ทั้งบรรยากาศชิลๆและความรู้กลับไปอย่างแน่นอน ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกัน หวานขอหาที่พักบรรยากาศดีๆริมทะเลกันซะหน่อยนะคะ ที่พักก็ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาแวะหาซื้อของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดประจวบกันดีกว่านะคะ
ที่ปากน้ำปราณอำเภอปราณบุรีนะคะ ถือว่าเป็นแหล่งผลิตปลาหมึกแดดเดียวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มาแล้วก็ต้องซื้อกลับบ้านห้ามพลาดค่ะ
ได้ปลาหมึกแดดเดียวมาฝากคุณผู้ชมแล้วค่ะ เราไปเที่ยวกันต่อดีกว่า
ตอนนี้หวานๆอยู่ที่อุทยานราชภัฏเข้ามาแล้วสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ นับเป็นมรดกอันทรงคุณค่าของชาติไทยจริงๆค่ะ
อุทยานราชภัฏจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรก พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระบูรพกษัตริย์แห่งสยามเจ็ดพระองค์ ส่วนที่สองก็จะเป็นลานอเนกประสงค์ ส่วนที่สามอาคารพิพิธภัณฑ์ หรือห้องจัดแสดงนิทรรศการประวัติศาสตร์ค่ะ ยิ่งหวานอยู่ที่อุทยานราชภัฏแห่งนี้นานเท่าไหร่ หวานก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่และความสวยงามของสถานที่แห่งนี้จริงๆนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับทริปท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่หวานๆเอามาฝากกัน เชื่อว่าต้องถูกใจสาวๆหลายคนแน่นอน อาทิตย์หน้าเดี๋ยวหวานจะพาไปเที่ยวที่ไหนห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมไปคลิกไลค์ Facebook Fanpage ของรายการเราค่ะ เพื่อร่วมลุ้นของรางวัลและกิจกรรมดีๆ ที่หวานจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดสุโขทัยกันด้วย และตอนนี้ก็หมดเวลาของหวานๆและรายการ Lady Trip แล้วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย